จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พวกเราครอบครัวอีสานนอนนาเด็กๆก็สิได้มาไถนาแลงไว้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง บ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใดเนาะแล้วข้าวแล้วน้ำไปเนาะค่ะนี่ อยู่ทางบ้านโพ ครอบครัวอีสานนอนนากันบ่ทันได้ดำเนาะค่ะเนาะ อยู่ดีมีแฮงว่าสิลงมื้ออื่นนี่ล่ะค่ะวันเสาร์นี่ล่ะสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วเนาะค่ะ มื้ออื่นเด็กๆก็หยุดโรงเรียนว่าสิพากัน แหกมื้ออื่นนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง น้ำกำลังดำพอดีเดะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าก็เป็นตมแหน่อยู่ดอกว่า ฝนตกให้เมื่อคืนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็บ่ตกแรงดอกพ่อแม่พี่น้อง เด็กน้อยเลิกโรงเรียนมาก็พากันได้ไถนาไว้เนาะค่ะเนาะ วิถีชาวไร่ชาวนาเราก็จั่งซี้ล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถึงฤดูกาลทำไร่ทำนาอีกแล้วเร็วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแป๊บเดียว คราวเดียวดำนาแล้วแล้วก็สิว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็ว่าปีใหม่ ปีใหม่แล้วแล้วก็ว่าสงกรานต์หมุนไปหมุนมาอยู่นี่ล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องแป๊บเดียว พู้นน่ะผู้พ่อเป็นผู้ตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะ แต่เลิกโรงเรียนมาไถได้ไร่หนึ่งแล้วค่ะนั่นเด้รอยใหม่ใหม่อยู่ ผู้พ่อก็ตัดหญ้าแอ้นแอ้นอยู่พู้นค่ะ มื้ออื่นก็พากันสิลงแหกไว้ไร่ยาวพู้นเนาะค่ะเนาะ คันปีกายเพิ่นยังน้อยน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะน้องต้นกล้า แอ่วขับรถนำอ้าย อ้ายบ่ให้ขับเครียด ม้างคูแทแม่ลง เบิ่งรถพ่อแม่พี่น้องเบิ่งสภาพรถ <laughs> รถก็เฒ่าเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ ผู้แท้ก็บ่ทันได้ตัดแล้วอยู่เนาะค่ะพ่อเพิ่นไล่ตัดอยู่ อัดก็บ่ทันแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอัดปล่องคูแทก็บ่ทันแล้วเนาะค่ะเนาะ ฝนนั่นได้มาก็มานำมานี่คักบ่ให้หันใจเลย เฮ็ดหยังนำก็บ่ทันเลยพ่อแม่พี่น้อง ไถนาแลง ไถหุดเนาะค่ะเนาะยังบ่ทันได้ไถหุดเด้พ่อแม่พี่น้อง เวลาสิดำก็ไถอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะ รถผู้อ้ายเป็นหยังบุนั่น ซ่อมรถป้องแลงป้องแลงอยู่นั่น บรรยากาศตอนแลงๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศตอนแลงๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่า พุ่นน่ะ ควายแม่บ้านก็เล่นน้ำเล่นตมอยู่พุ่นทันได้เข้าคอกอยู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เด็กๆก็ได้ไถนาแลงไว้ พวกเราครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะเด้อที่มาเป็นกำลังแรงใจพวกเราตลอดมาเลยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ พวกเราครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แม่บ้านก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ